สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่าน วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับ แอดก็เลย มาหาดูเด็กๆที่ชำไว้นะครับ ให้ข้าวให้น้ำเขานะครับ ใจมันรักนะครับเนาะไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงครับยังไม่รู้ก็เพาะชำไว้ก่อนได้มาตัวไหนเราชอบเราก็ คัดเก็บไว้ก่อน ให้อาหารเขานะครับ บรรยากาศ นกป่าไม่ขันนะครับ เงียบไม่มีนกป่าขันนะครับ ก็เลย มาให้อาหาร เด็กๆครับที่ชำไว้ ครับ ตัวนี้ก็ ครูอ่างห้าคำแหละครับ สับอ่างนะครับตัวนี้เสียงเล็กนะครับ มีแต่นก ต่อมาจากป่านะครับที่คัดมาแล้วก็จะมาชำไว้ ตัวนี้ก็หนึ่งกุ๊กนะครับ เสียงกลาง มีอ่างต้นคำหนึ่งแล้วก็สับอ่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับตัวนี้ ทำดีนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นยังไงไม่รู้หรอกครับแล้วก็ต้อง เลี้ยงไว้ดูไปก่อน ตัวนี้ ริวแกมกุ๊กนะครับตัวนี้ ตัวนี้คารม สุดยอดแล้วครับ ไอ้บ้าบินนะครับชื่อเขา ตัวนี้ก็ตัวมาจากห้วยทับทันนะครับ เป็นลูกนกนะครับ ไม่รู้ว่าจะสามกุกหรือเปล่านะครับโปรดติดตามนะครับ นี่ก็จะมี ตัวนี้สองกุกแกมนะครับตัวนี้สองกุกแกมเสียงกลางนะครับครูมีอ่างบ้างไม่มีบ้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งกุก เสียงกลางไปใหญ่นะครับ คูนะครับนกตัวนี้ไม่ไม่ค่อยมีเรียกนะครับ เรียกคำหนึ่งจะจะจะคูซะยาวมากกว่าครับตัวนี้ ตัวนี้ หลิวห้อยนะครับตัวนี้เสียงเล็กครับ ต่อได้มาเนี่ยเขาบินคูนะครับตัวนี้ บินไปด้วยคูไปด้วยนะครับตัวนี้ เสียงเล็ก นกก็พอเริ่มฝึกนะครับแต่ไม่มีเวลาฝึก ตัวนี้สองกุกแกมนะครับ คูอ่างสับอ่างนะครับตัวนี้ อ่าง ตามที่ดูก็อ่างเยอะอยู่ครับไม่รู้ว่าจะตลอดหรือเปล่าตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งกุ๊กเสียงเล็กนะครับคารมนะครับตัวนี้ แต่ช่วงนี้ก็จะถ่ายขนนะครับนก อายุกงก็จะขวบทั้งหมดแล้วนะครับพวกนี้ อายุกงขวบหมดแล้วครับพวกที่วางอยู่ในดินนี้ แล้วทีนี้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้สามกุกนะครับ ตัวนี้เป็นนกสามกุกนะครับเสียงกลางนะครับ เรียกลงกุกทุกครั้งนะครับแต่คูคูธรรมดานะครับคาลมก็บางๆครับตัวนี้ ไม่มีเวลาฝึกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแหละครับต้อง ต้องฝึกดูก่อนนะครับ อายุกง ขวบทั้งนั้นนะครับพวกนี้ ส่วนเด็กแถวนี้ก็จะเป็น ใหม่ๆนะครับนกใหม่ๆอยู่นะครับ นู่นครับ ตัวสามกุกไม่รู้ว่าจะสามกุกหรือเปล่านะครับตัวถาดแดงนะครับ ได้มาจากวังหินนะครับตัวนั้น กดติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ ไม่ได้ออกป่านะครับมาดูเด็กๆ บรรยากาศก็ดีนะครับใครออกป่าก็ขอให้มันหมานะครับผม โอเคนะครับผม ร้อนแล้วครับเหงื่อออกเลยอากาศ